สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแน่น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับและวันนี้นะครับผมมีกับข้าวนะฮะจะมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันวันนี้ผมมีแกงหอยขมนะครับและก็มีน้ำพริกหนุ่มนะครับผมเป็นน้ำพริกที่ผมชอบกินมากนะครับ
กินแล้วหนุ่มขึ้น
ใช่เพราะว่าไม่อยากแก่เลยคุณผู้ชม
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีไส้กรอกอีสานย่างร้อนๆนะครับผมนี่มีแคบหมูกรอบๆนะครับมีผัก
มีถั่วพู
มีข้าวเหนียวอยู่ใน
อาหารบ้านๆอะไรวันนี้
นี่นะ ไม่พูดมากเสียเวลานนท์ลองชิมได้แกงหอยอร่อยเปล่า เคยกินไหมหอยอ่ะ
ถามอะไรเนี่ย เคยอยู่แล้วอ่ะพี่เกมข้าวเหนียว
<laughs> อ้าว ก็นึกว่านนท์ไม่เคยกินหอยคุณผู้ชม
สายจุ๊บอยู่แล้วผมอ่ะ
โอ้ลองจุ๊บให้คุณผู้ชมฟังได้ดังหรือเปล่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จุ๊บออกหรือเปล่า
ตึกขึ้นมาทำอะไรนะ
ติดคอแล้วก็
อ
อื
มอืมอร่อย
เสียงจุ๊บนี่สุดยอดเลย
อืมอร่อยเลย
อร่อยเจ้านี้อร่อยมาก
อืม
มา เดี๋ยวพี่ตัดไส้กรอกก่อนเลยคุณผู้ชมกินอันไหนเลือกมาเลยเลยครับผม
อืมกินหอย
มากินหอยเอาโอเค
อร่อย อืม
อันนี้ก็จับมุมเลยก็ได้
อร่อย
มาไหนดูอร่อยปันใดกินคำดู
ลำเลยล่ะ
จุบง่ายก็บางตุบางบางที่เขาแบบเขา
ง่าย
ให้
ตัดก้นออกน้อย
ใช่มันจุบยาก
ดูดไม่ได้ อืมเอาเอาทุกตัวเลย
แต่ถ้า เหรอ อืม
อืม
อืมอร่อย แกงหอยนะอร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม
น้ำพริกหนุ่มสักหน่อย
น้ำพริกนี่น้ำพริกก่อนสุดยอด
อืมมา
อืม
อืมอร่อยกินกับถั่วพู
ข้าวเหนียว แซ่บๆเลยคุณผู้ชม
อืม
ว้าบนี่
ทำไมผมรู้สึกว่าอร่อยมากเลยวะเนี่ย
อืม กับข้าว
<laughs> อร่อยมากเลยอะ
กับข้าวบ้านๆอร่อยสุดอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ กินก๋วยเตี๋ยวยังไม่อร่อยเท่านี้เลย
หรือว่าเราเบื่อก๋วยเตี๋ยว
เราอาจจะเบื่ออาหารแบบเดิมๆอ่ะ อะไรแกงหอยนี่ผมไม่ได้กินนานมากเลยนะ อืมอร่อยมาก
เอาง่ายๆไม่เคยกินเลยดีกว่า
เคย
เหรอ
กินมาเป็นสิบเป็นสาวเตี๋ยแล้ว
อืม ให้มาเก่งกว่าพี่
เก่งเลย
เปล่า
อ่ะ แปลกๆก็
พี่กินไม่กี่ครั้งเองนอนกินบ่อยจังอ่ะ
เป็นคนชอบหอย
อืมอร่อย ดูน้ำเข้มข้นนะคุณผู้ชม
ถ้าใส่อะไรไปกินมันข้นยังไง
ข้าวคั่ว
อ่ะ
นี่ไส้กรอกก็มีร้อนๆนะคุณผู้ชม
อืม
อืม อร่อยทุกอย่าง
อืมอร่อย อืม คือของอร่อยเราไม่ต้องพูดเยอะ เราจะกินเอากินเอา อืม แม่สุดยอดเลย อืม
อืม นี่คุณผู้ชม
อืม โอ้โหดูดดูดทุกตัวเลยไม่เกม
อืม
เขาตัดก้นดีมาก อืม ล้ำเดี๋ยวแล้วเนี่ย <laughs> อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ อืม
ใส่หลายๆ อืมไม่ต้องกลัวหมดคุณผู้ชมเต็มหน้าตักเรา มา
อืมอ่ะ อืม อืม อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ น้ำพริกกะปิปลาท
อืมหน่อใหม่เลยเนาะ
ู อืม
อืม
โอ้ย
สุโก้ยเลยอร่อยเวอร์ โอ้โห อืม อืมปึ๊กเดี๋ยวออกเลย
ดูดหอยเก่งนะเนี่ย
ธรรมดา ดูดเป็นหลุดอ่ะคุณผู้ชม
อืมเดี๋ยว
ไม่มีติดสักตัวเลยเนี่ย
ดูดเป็นแบบ
อื
กระดกเลยใช่ไหม
มอ่ะ
ไม่กระดกออกมาเลยใช่ไหม
ใช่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 ประมาณนั้น
อืม
โอ้ ถั่วพูเข้ากับอันนี้มากเลย กลัวล้นจะละ อืม อืม
มันใกล้หล่นดินไปแล้ว คุณผู้ชม มันใกล้หล่นดินไปแล้ว
แงนเลย นั่นแหละ อืม โอ้ย
อืมอืมอืม อืมง่ายกว่าตัดอีก หลุดมาเป็นนี่เลย
มันหลุดมาเป็นอันพวงเลย
เป็นลูก
มันลูก
อ้าวดูดหอยเอาดูดหอยเอาจะละ
อืมมันล้ำอะ
หืม
ผมบอกแล้วของอร่อยเราไม่ต้องพูดเยอะ กินเอากินเอาอะ อืม
ดู เต็มคุณผู้ชมถาดใหญ่เลย หอยขม หอยจุ๊บ
ผมเคยเถียงกับเพื่อนนะหอยจุ๊บกับหอยขมอะเถียงว่ามันเหมือนกันไหม <laughs> สุดท้ายมันเจอมันก็อย่างเดียวกันอะ
เนอะ
ใช่ อืมดูหนักแน่นจริงๆ อืม <laughs> สั่นเลยอะ
เอาให้สั่นเอาให้หัวสั่น
อืม อืม
อืมเป็นไงอานนท์ทำให้หัวสั่นได้ไหม
เนาะทำได้
ปึ๊กเลยอ่ะ
อ
อืืม
ม
ยังไม่เสียงไม่แน่น
อ่ะ มันตัวเล็กไง ตัวใหญ่นี่หัวสั่นเนอะ
อืมห่อนจ้ะ หอยออกดีวันนี้
อืม
อืม
ไม่ติดสักตัวเลยเนาะ
อืม
เขาตัดก้นมันดีมาก โอ้โห ยอม ดูไม่ออกแค่ตัวนึง ดูทั้งคลิปเอามาเนี่ย
กินน้ำพริกแดง
ไหนพี่เกมลองดูดแบบนิ่งๆ ดูแบบนิ่งๆดูแบบ นิ่งๆ
แต่ไปได้ลมมาเลยนิ่งๆ
มันอิดนะดูแห้งๆอะ
ใช้ลมพลังภายในในการดูด
ชายคนนี้ไม่ธรรมดา อืม
ไส้กรอกอร่อยมากนะทุกคน กับข้าวเราเยอะเนาะ แต่ไส้กรอกอร่อยมากเจ้านี้ แบบ หมูทั้งนั้นนะคุณผู้ชมดูดิแล้วแบบนุ่มอ่ะไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่เม็ดข้าวที่แข็งๆอ่ะ มันนุ่ม
อ๋อ
แกงแบบนี้คิดถึงแกงออกเลยอะ
แกงออก
แกงออก
เป็นไง
แบบนี้แหละแกงออก
เร็วๆไอ้นะ
ใส่ข้าวคั่วนี่แหละมันจะหอมใจ
อ๋อ มันจะใส่อะไรบ้างอะ
ใส่เนื้อสัตว์
ไม่เคยได้ยินชื่อนะ
อืมไปถามยายแกงออกเป็นไง
ไม่อาจอาจจะเคยกินแต่จำชื่อไม่ได้ ดูดหัวโยกอ่ะ
โอ้ย
เออเออเออ อีกแบบหนึ่งก็ผัดผัดแซ่บกว่านี้
ผัดยังไง
ผัดหอยจูบอ่ะ
เหรอ
ผัดเลือคั่วนะ อร่อยมากเลยผมชอบ แต่อันนี้มันอร่อยตรงที่แบบว่ามันมีน้ำแกงไง มันมีน้ำแกงด้วย
อือแบบลงคอไปเลยคุณผู้ชมสองตัวแล้ว
อืม อืมบะต้องเคี่ยวเลยว่ะ
น้อยเจียวเลย
อืม เคี่ยวก่อนเนี่ยเอา texture ก่อนสิ กินหอยแล้วข้าวบุกกินอะไรที่เนี่ย
แกงหอยมันล้ำอ่ะบ่
หายากนะคนที่จะทำแกงหอยอร่อยเนี่ยนะ ผมดูจาก ดูจากสีแล้วเขาน่าจะใส่เครื่องปรุงเยอะมากอะเนาะ เนี่ยคุณผู้ชม มันข้นมากเลยเนาะ ดูเป็นเยลลี่เลย หมดแองนะ
เนี่ยเห็นไหมเขาแบบสับน้อยเดียวลมมันดูดไม่ออก
เป่าเป่าไว้ก่อนเป่าเข้าไปก่อนแล้วก็ดูดเลย
อืม ไม่ออกไงล่ะไงก็ออกอยู่ดี
สู้แรงคนไม่ได้หรอกนะ
พลังพลัง พลังแรง
อืม
เอาละเว้ยเอาละว่ากินได้หอยแล้วเนี่ย
อืมอร่อย
อือหือแต่กรอบผมอุตส่าห์ซื้อมาเยอะคุณผู้ชม สู้หอยไม่ได้จริงๆนะ
ดูแต่หอยบุกินข้าวบุกินน้ำพริกบุกินยังเลย
ไก่ก็หล่นดินไปแล้ว
แล้วมัดเลยเนี่ย โอ้โห
อาโน เร็ว
โอ้โห เละเลยอ่ะ
เร็ว
เอาวางเอาวางไว้
ไม่เอาให้กินเนี่ย
เอาวางไว้ จะมาอย่างนี้ทำไมอ่ะ เอานั่นเตอะ เอาไปกุยน้ำพริกอ่ะ
อืม แซ่บเลย กินไส้กรอกแทนข้าว อือแคบหมูด้วยคุณผู้ชม
มันก็มีข้าวอยู่ดีอ่ะ
ก็กินไส้กรอกแทนข้าว แทนข้าวเหนียว
อืม หวานเจี๊ยบเลย
อืมแคบหมูนน
อืม
กรอบๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมเต็มเลย
ผักเราเยอะวะเนี่ย
อืม อืม
กลัวเลยคุณผู้ชม
อิ่มหอยครับวันนี้
น่ากลัวมาก
อือหือ กินหอยแบบอิ่ม
จุกเลยวันนี้จุใจเลย
จุกเลยเหรอ
จุกหอยไง
อ๋อจุกหอย
ใช่
โอเคครับวันนี้ผมก็ชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินกับข้าวแบบบ้านๆนะครับผมอาหารแบบพื้นเมืองนะครับหากิน
หอยขม
ง่ายๆนะครับวันนี้กับข้าวของเราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอ้โห